พลิกตีลังกาขาห้อยกับกำแพงก็เป็นไปได้แล้วมันสามารถกำหนด
อันนี้เป็น สาธิตวิธีการช่วยเหลือผู้ป่วย
ผู้บาดเจ็บได้จริงๆลองดู
ผู้บาดเจ็บอุบัติเหตุนะครับ ที่ ใส่หมวกกันน็อกนะครับ สวมหมวกกันน็อกครับ
คอหันไปทางไหนมือด้านนั้นไว้ข้างบน
พลิกมานี่นะ
อ่า
เออ
อ่า
ท้ายทอยพันถูกต้อง
พันก็พันครับ
อ่ะ
คน
นี่หันไปทาง
คน
ขวานะครับ
จากคุณเชฟจอมพระนักกตัญญูนะครับ วันนี้มาทำการช่วยเหลือนะครับผม
เดี๋ยว
เอาช่วยแล้วอะไร
ผู้ช่วยเหลือ
ผู้ช่วยเหลือ เข้าทางไหนเข้าซ้ายหรือขวา
ก่อนจะทำอะไรต้องบอกคนไข้ตลอดครับว่าเราจะทำอะไรเขา
จะพลิกจะอะไร
เดี๋ยวจะพลิกตัวนะคะคนไข้
พลิกตัวนะครับคนไข้
จัดท่าครับ
ทำงานจัดท่าก่อน
จะท่าก่อน
โอเคครับ
แต่บางทีครับคืออาจจะ
เอามือหนึ่งขึ้นข้างบนมือหนึ่งวางไว้ลงข้างล่าง
ก็คือว่าไม่ว่าเราช่วยเหลือคนไข้หรือยังไงก็ตามคือเราต้องจำหลัก5ข้อ scene set up
อันนี้มันต้องขึ้นไปข้างบนเลย
ให้ได้ต้องแบบจำให้ติดใจไว้เลยนะครับว่า
นี่อยู่ข้างบนตัว
ต้องมีอะไรบ้างอุปกรณ์ป้องกันตัวเอง
อันนี้ไปนี่ต่อ
แล้วก็ดูว่า scene ปลอดภัยไหมอะไรยังไงก่อนนะครับก่อนที่ว่าจะเข้าช่วยเหลือผู้ป่วย
อันนี้มานี่
เดี๋ยวจะพลิกตัวนะคะคนไข้
ล็อกโลครับ
ตัว
แล้วหัวคนสั่ง
ไปครับ
ถูกต้อง
เดี๋ยวพลิกตัว
หัวสั่ง
หัวสั่น
พลิกตัว45 องศา
90 99 90
90 องศา
90 90
90 องศา
90 องศาครับ
นับ
1 2 3ไป
ปึ๊บเป็นท่อนซุงสวยครับสวย
อ่ะวางคนไข้
วางคนไข้1 2 3ไป
โอเค support โอเคครับสวยครับสวยเก่งมาก
อ่ะอะไร
โอเคเก็บมือดีครับคนผู้ช่วยเหลือคนที่สองประเมิน
นอนแม่งเลย
แว่นหูฟัง
สุดยอดครับ
ถอด ขออนุญาตถอดนะครับ
เนกิจชินกิจ
บอกเขาเดี๋ยวจะถอดหมวกกันน็อกให้นะครับ
บอกเขาว่าถอดหมวกกันน็อกนะครับ
อะไรบอกคนไข้
ว่า
เดี๋ยวจะถอดหมวกกันน็อกให้นะครับ
เดี๋ยวจะถอดหมวกกันน็อกให้นะครับ
แมนเลื่อนมือไปดึงสายด้วย
พร้อม
โอเค
กางหมวกแล้วก็จับสาย
ครับถอดแล้วนะครับ
รัดคางด้วย
มันจะกางออกเลย
สวยครับสวย
กลางหัว
อ่ะ ดึงออกมาเลยแมน
สวยครับกลางดึงออกสวยครับ
อ่า
เยี่ยมครับ
วัดหัว
น้องไปวัดหัว
ระยะห่างศีรษะกับ
เอาวัดครับหน่วย กี่นิ้ว
เสียบ โอเค
พอดีไหม
ร้อยนะครับอันนี้
พอดีไหม
ปั๊บอีกอันนึงหมดแล้วครับ
ครับอีกรอบหนึ่ง
เอาใหม่ครับพอดีไหม
ลอง adapt ดูครับว่าจะพับแบบไหนดี
ทำอีกรอบนึงนั่นแหละ ก็หน่อยดี ได้อยู่
เราไม่ต้องใส่ไปลึกมากครับถ้าเราที่ใส่ลึกมากเราจะไม่สามารถใส่ hard collar อะไรมันจะติดผ้าแทน
สิบฟุต
ประมาณนี้
แล้วด้วยอีไลน์
อ่ะล็อกคอ
สวยครับโอเค
พร้อม
ครับ วัด hard collar
มือ
จริงๆแบบว่าผมแนะนำแบบว่าอันนี้ค่ะ แนะนำแบบฝั่ง
อย่างเงี้ยได้เลย
ถ้าแบบนี้มันจะอะไรแบบ smooth กว่านะถ้าแบบเมื่อกี้มันอะไรรู้สึกเราบิดแขนใช่ถูกต้องครับจะ
มันมองไม่เห็น
smooth กว่า ตั้งเป็น neutral ลากเส้น smooth ที่ปลายคางลงสู่พื้นแล้วก็วัดระยะระหว่างไหล่ โอเควัดดูครับกี่นิ้ว สวยครับสวย smart เนี่ยครับ โอเค
ขออนุญาตใส่ hard collar ครับ
เราใส่ hot collar เห็นตีนตุ๊กแกบอกเพื่อน
เห็นไหมตุ๊กแกไม่เห็นแล้วบอกเลย
อ่ะวาด วาดไปที่หน้าอกสุดยอดครับสวย
ว่า บีบคอคนไข้เลย
บีบอ่ะ
จับคู่ยังไม่ลง ยังไม่ลง
ไม่ถึงหรอ
ได้ไหม
แล้วก็ให้ผัวดูครับว่าได้ไหมตรงไหม
บีบลงสวยครับ โอเค bubble ไหมหัว ตรงไหม
ตรงครับ
ตรงครับ
ตรงครับโอเคเตรียมล็อกโลขึ้นบอร์ดเก่งมากครับปรบมือเพื่อน
ครับก็จะมีแนะนำนิดนึงครับคือว่าไม่ว่าจะช่วยเหลือคนไข้หรืออะไรก็ตามอ่ะไม่ควรเขาเรียกอะไรครับไม่ควรเอาของข้ามตัวคนไข้ก็เป็น
สุดยอดครับ
detail